สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับประเพณีแต่งงานของคนเราชาวละว้านะครับผม ว่าละว้านั้นการแต่งงานจะมีอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลย สิ่งแรกนะครับผม อันนี้ก็เป็นขบวนของเจ้าสาวที่ลำเลียงมาจากบ้านเจ้าสาวขึ้นมาประกอบพิธีกันที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับผม จะมีการประกอบพิธีนอกบ้านก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับผม และนี่ก็คือเป็นขบวนทางฝ่ายชาย หรือที่เรียกกันว่าบุญผู้ชายนะผม จะมีเฉพาะผู้ชายที่ขึ้นมาจากบ้านเจ้าสาวเพื่อมาประกอบพิธีที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับผม และนี่ก็คือพิธีที่จะลำเลียงเจ้าสาวขึ้นมาบ้านเจ้าบ่าวเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับผม ก่อนที่จะขึ้นบ้านก็ต้องมีไหเล่มนี้นะครับผม ให้โยนให้กับทุกคน ให้กับเหยียบสลาย คล้ายๆ ก็ว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้สลายไปกับไหเล่มนี้นะครับผม และนี่ก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวที่รอต้อนรับเจ้าสาวขึ้นบ้านเจ้าบ่าวนะครับผม และนี่ก็เป็นเจ้าบ่าวก็จะลงมารอรับเจ้าสาวในข้างหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวครับ ต้องรอมาต้อนรับเจ้าสาวที่หน้าบ้านอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นขบวนเจ้าสาวที่มาส่งเจ้าสาวขึ้นบ้านเจ้าบ่าวนะ ก่อนขึ้นบ้านเจ้าบ่าวก็ต้องตรวจสอบว่าเจ้าสาวที่พามานั้นเป็นเจ้าสาวของเจ้าบ่าวหรือไม่ หากใช่ก็จะพาขึ้นบ้านนะครับผม แต่ก่อนขึ้นบ้านที่อยู่รอบๆ ประตูนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผม คนที่จะรอดได้จะเป็นคนที่ไม่ผ่านการแต่งงานหรือว่ามีลูกนะครับ ถึงจะรอดได้ และนี่ก็คือความสวยสดงดงามของพิธีกรรมการแต่งงานของชาวละว้าที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน และขอนำเสนอให้ทุกคนเพียงเท่านี้ครับ